สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเกรซ พัชร์สิตาเป็นอาสาศูนย์พักคอยสี่วันแทบหมดแรงตามหาคนช่วยเข้ามาเป็นอาสาช่วยงานที่ศูนย์พักคอยเขตประเวศเกรซ พัชร์สิตาเพียงแค่สี่วันเจ้าตัวบอกเข้าใจหัวอกหมอพยาบาลในตอนนี้พร้อมประกาศหาอาสามาช่วยงานที่ศูนย์พักคอยสี่วันแปดสิบเตียงแล้วสำหรับศูนย์พักคอยเขตประเวศใครอยากติดต่อขอบริจาคอะไรบอกได้เลยนะคะที่สำคัญตอนนี้ที่ต้องการมากที่สุดคงเป็นอาสาสมัครใครถนัดส่วนไหนลองบอกได้ค่ะตอนนี้ทีมกู้ชีพอยู่เวรกันสามคนเกรซพี่ปานและพี่นงกำลังจะหมดแรงแล้วค่ะตั้งแต่ อี เอ็ม อาร์ ขึ้นไปอยากมาช่วยงานยินดีมากค่ะนี่คือมาทำงานครั้งแรกกับ ไอ ซี สำหรับเกรซวันแรกก็เป็นรองช้ำไปแล้วนี่วันที่สี่เองไม่ต้องสืบเลยว่าบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลสนามต่างๆจะหน่วงแค่ไหนดูแลตัวเองกันนะคะทุกคนยืนยันแทนบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนได้เลยว่าเราหน่วงและหนักมากจริงๆค่ะทีมแพทย์ หนึ่งถึงสอง คนต่อผู้ป่วยเป็นร้อยและผู้ป่วยก็เล่นบอลลูนสีกับเราบ่อยด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ